สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้เชือกชนิด Daisy Chain ในการผูกเปลนะครับ ก็จะเป็นอยู่ในถุงนี้แล้วนะครับ เริ่มมา เอาเชือกออกมาจากถุงก่อนนะครับ ปกติ ซื้อมามันจะเป็นแพ็คคู่นะครับ เป็นสองเส้นอย่างนี้ นะครับ ปลดออกมานะครับ มันจะมีด้านที่เป็นห่วง ด้านที่เป็นห่วงนี้เดี๋ยวเราจะเกี่ยวกับคาราไบเนอร์ ที่เกี่ยวกับเชือกหัวเปลอีกครั้ง แล้วก็จะมีปลายอีกด้านที่เรียบๆ แล้วก็จะมีห่วงที่ปลาย แบบนี้นะครับ อันนี้เราจะพันกับต้นไม้ นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลย พันแบบนี้นะครับ ร้อยเชือกนี้เข้าไปในห่วงแล้วก็ดึง ให้มันออกมา แล้วก็ดึง นะครับ แล้วก็ไปทำอีก ต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ พันไปด้วยนะครับ นี่ต้นที่สองแล้ว ก็ดึง ก็จะอยู่แบบนี้ ครับ เดี๋ยวเราก็เลือกความยาวที่เหมาะสมนะครับ ว่าจะเอาห่วงไหน แล้วก็คล้องคาราไบเนอร์ โอเค เนื่องจากระยะต้นไม้มันสั้น เดี๋ยวผมจะลองเกี่ยวที่ ช่องแรกก่อนเลย เกี่ยวแบบนี้ครับ นะครับ เนี่ยอยู่ละ จากนั้นเราก็ ปลดเป แล้วก็ดึง แล้วก็ มาเกี่ยวด้านนี้ครับ ตอนนี้ เปก็พร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับ การผูกเปแบบ Daisy Chain เป็นการผูกเปที่ ง่ายที่สุด สะดวกที่สุด รวดเร็วที่สุดนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้นะครับ เผื่อ มีคลิปที่น่าสนใจคลิปต่อไปนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชม วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ